เอาไว้ประดับจาน เก๋ๆ น่ารักมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีประดับไข่ เอาไปแต่งจานให้เป็นน้องกระต่ายแบบนี้ โดยใช้ไข่ต้มแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆคะไข่ต้มที่ต้มแล้วสวยงามแบบนี้นะคะ เจ๊ปานก็มีวิธีต้มให้เปลือกไข่ไม่ติดกับสีไข่ขาว มันก็จะต้มแล้วสวยงามแบบนี้ แล้วก็เราเอามาประดับง่ายๆนะคะ เอาไข่มาประดับจาน หรือทำไข่ต้มให้ดูน่ากินขึ้น ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้ไข่ต้มที่แกะเปลือกแล้ว เอาบริเวณที่แหลมๆอันนี้นะคะ ไว้เป็นส่วนหัว แล้วก็เราจะตัดไข่ขาวด้านข้างแบบนี้ นิดนึง แบบนี้นะคะ ให้แหว่งส่วนหนึ่งแบบนี้ แล้วก็วางไข่ขาวได้แล้ว เป็นเหมือนฐาน ส่วนอันนี้เราก็หั่นแบบนี้นะคะ หั่นให้ทะแยงแบบนี้ ให้ตรงกลางเป็นสามเหลี่ยม แล้วส่วนนี้ก็จะได้ทั้งหมด 3 ชิ้น อันนี้นะคะ แล้วตรงที่วางเราก็จะหั่นจุดนี้ ส่วนหัว แล้วก็ตรงท้ายเขาเป็นก้นนะคะ หั่นวางเอามีดวางลงไปเลยค่ะ ให้เป็นรอยแบบนี้ เสร็จแล้วไอ้สองส่วนนี้ เราจะเอามาเป็นหูนะคะ เราก็จะเอาใส่ลงไปในร่องที่เราเอามีดเนี่ยสไลด์ลงไปแบบนี้ เอามีดกั้นเอาไว้ให้เป็นร่องนะ จะได้ใส่หูง่ายๆ แบบนี้นะคะ หูกระต่ายได้แล้ว ส่วนก้นของเขาเป็นหาง เราก็จะเอาส่วนที่เหลือเนี่ย เอาแหลมๆเนี่ยชี้ขึ้นข้างบน แล้วก็เอามีดไล่ให้เป็นร่อง วางลงไปแบบนี้เลย ให้เป็นหางกระต่าย เท่านี้ก็น่ารักมากแล้ว แล้วก็มีธัญพืชหรือว่ามีอะไรที่ทำให้เป็นตานะคะ จะเป็นถั่วเป็นงาเป็นอะไรก็ได้นะคะ เจ๊ปานมีเม็ดทานตะวัน ก็เอามาเป็นตาจิ้มลงไปเลย เพื่อนๆจะใช้อะไรเป็นตาก็ได้นะคะ แล้วแต่สร้างสรรค์ ออกมาก็เป็นน้องกระต่ายแบบนี้เลยค่ะ น่ารักมากๆ จะหาอะไรเป็นปากก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็สำเร็จรูป น่ารักแล้ว เอาไว้เสิร์ฟคุณหนู เอาไว้ประดับจาน เก๋ๆ น่ารักมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ออกแบบไข่ให้น่ากินขึ้น เก๋ไก๋สไลเดอร์ ถ้าใครทำเสร็จแล้วเอามาอวดกันบ้างนะคะ อาจจะสวยและก็รังสรรค์กว่าเจ๊ปานอีก ฝากติดตามชมครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ